สวัสดีครับผมนี่ก็ลงชุด2x2นะครับ งานต่อนะครับ ป๋าต่อเขาจ้างผมมานะครับ1,000ครับ1,000คนกันเองครับ น้องน้องนุ่งน้องนุ่ง วันนี้ก็วันที่2นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เป็น3,600นะครับผมอินเทคตัวนี้ขึ้นมากับเป็นAP 2000นะครับผมข้างละ380 บาท EQ นะครับผมนี่ข้างนี้เป็นเบสข้างนี้เป็นกลางแหลมใส่คอร์ดใส่ปีแท่นนะครับคอร์ดเดี๋ยว งมพอถึงนะครับพี่น้องครับเป็นไม้ร้อยตัวสองตัวนะครับผม มีเป็นโปรโยเทคนะพี่น้องสัญญาเขา นี่จากคอมมาเขานี่ ตอนนี้ไม้ร้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยพี่น้องเด้อคิดเสียงบ้านๆนะพี่น้องเนาะ สมิงกับพ่อครับผม เบรกับบีวี18เนี่ยพ่อฟังอยู่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฟังเสียงกลางไกลครับพี่น้องครับ
ราคาพอต่อรองกันได้
มาฟังเสียงกลางครับ
เพราะเป็นดีเจชาวบ้าน
2x2ครับ
ถ้าไม่ฟังเพลงด้วย ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้ามน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า
เอาแหลมกลางไปด้วยเลย
ของน้า สำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนะ แต่อย่าลืมคนเครื่องฟ้ามีงานและคงได้พบกันมาจ้าฝากใจของคนเครื่องใช้ ไว้ด้วย
งานเรือครับพี่น้องครับ2x2แล้วมันบ้านครับ
ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามา น้องบนคนสวย ฝีมือแกงป่า ของน้า สำรวยลูกสาวก็สวยแกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น และอย่าลืมคน มีงานก็คงได้พบกันใหม่ ฝากใจไทยแม่ไว้ด้วย อยากช่วงนี้สามชาติคาลิปโซ